สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาคุยกันนะคะในเรื่องของหลักกฎหมายประกันสังคม หลักกฎหมายประกันสังคมนะคะ ก็เป็นกฎหมายในเรื่องของการสร้างหลักประกันในการดำเนินชีวิตในกลุ่มสมาชิกที่ร่วมจ่ายเงินเข้ากองทุนประกันสังคมร่วมโครงการเพื่อรับผิดชอบเฉลี่ยความเสี่ยงภัยนะคะ ที่อาจเกิดจากการเจ็บป่วยคลอดบุตรทุพพลภาพตายสงเคราะห์บุตรแล้วก็ ชราภาพและก็เนื่องจากการว่างงานอันไม่ใช่เนื่องมาจากการทำงานในหน้าที่ของลูกจ้างให้แก่นายจ้างหลักกฎหมายประกันสังคมนะคะ ให้ลูกจ้างซึ่งเป็นสมาชิกนะคะ ในฐานะผู้ประกันตนมีรายได้ต่อเนื่องเป็นหลักประกันความมั่นคง การดำเนินชีวิตให้แก่ลูกจ้าง กฎหมายประกันสังคมนะคะ ปัจจุบันก็คือพระราชบัญญัติประกันสังคม พ.ศ. 2533 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 4 นะคะ ปีพุทธศักราช 2558 กฎหมายประกันสังคมที่บังคับใช้อยู่ปัจจุบันก็คือพระราชบัญญัติประกันสังคม พ.ศ. 2533 วัตถุประสงค์ของพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับนี้นะคะ ก็เพื่อ1จัดตั้งกองทุนประกันสังคมขึ้น โดยให้นายจ้างพร้อมลูกจ้างซึ่งเรียกว่าผู้ประกันตนแล้วก็รัฐร่วมกัน3ฝ่ายนะคะ ร่วมกันออกเงินสมทบกองทุนประกันสังคม 2นะคะ เพื่อเป็นหลักประกันแก่บุคคล ซึ่งเป็นลูกจ้างหรือว่าเรียกผู้ประกันตน เมื่อประสบภัยนะคะ มีปัญหาด้านการเงิน จะได้รับความช่วยเหลือในลักษณะของการเฉลี่ยความเสี่ยงภัย ของประโยชน์ในสังคมด้วยการนำเงินนะคะ กองทุนเรียกว่าประโยชน์ทดแทน ช่วยเหลือแก่ผู้สงเคราะห์ภัย สงเคราะห์บุตรชราภาพแล้วก็กรณีว่างงานดู 3นะคะ ใช้เป็นกองทุนเป็นหลักประกันให้แก่ลูกจ้างก็คือผู้ประกันตนได้รับประโยชน์ทดแทน 4นะคะ เหตุที่ลูกจ้างหรือผู้ประกันตนจะได้รับประโยชน์ทดแทนจากกองทุนก็ต่อเมื่อลูกจ้างหรือผู้ประกันตนนะคะ ประสบอันตรายเจ็บป่วย ทุพพลภาพหรือตาย อันไม่ใช่เนื่องมาจากการทำงานให้นายจ้าง รวมทั้งนะคะที่จะได้ก็คือกรณีคลอดบุตร สงเคราะห์บุตรชราภาพ แล้วก็เนื่องจากการว่างงานด้วยค่ะ คำที่ว่าผู้ประกันตนนะคะ ได้รับประโยชน์ทดแทนเมื่อต้องประสบอันตรายเจ็บป่วยภาพหรือตายนั้น มีสาเหตุนะคะ มาจากเหตุอื่นอันไม่ใช่มาจากสาเหตุการทำงานให้นายจ้าง หรือรักษาผลประโยชน์ หรือตายอันเนื่องมาจากการทำงาน อันนี้ก็หมายความว่าผู้ประกันตนหรือลูกจ้างให้นายจ้างหรือปฏิบัติตามคำสั่งของนายจ้าง เช่น เกิดอุบัติเหตุเจ็บป่วยเจ็บไข้ทุพพลภาพ หรือตายระหว่างเดินทาง ไปเที่ยวต่างจังหวัดหรืออื่นๆนะคะ ลูกจ้างหรือผู้ประกันตนก็จะได้สิทธิประโยชน์ทดแทนเป็นเงินจากกองทุนประกันสังคม ตามพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับนี้ด้วยค่ะ กฎหมายประกันสังคมนะคะมี2ฉบับก็คือ 1 พระราชบัญญัติประกันสังคมปี 2533 ซึ่งเรียกว่ากองทุนประกันสังคม และอีก1ฉบับนะคะก็พระราชบัญญัติเงินทดแทนปี 2537 และฉบับที่2ก็ 2561 ซึ่งเรียกว่ากองทุนเงินทดแทน สิ่งที่กฎหมายทั้ง2ฉบับนี้แตกต่างกันก็คือประโยชน์ที่ลูกจ้างหรือผู้ประกันตนจะได้รับในพระราชบัญญัติประกันสังคมปี 2533 เรียกว่าประโยชน์ทดแทน เมื่อผู้ประกันตนก็คือลูกจ้างนะคะได้ รับอันตรายเจ็บป่วยทุกพลภาพหรือว่าตายอันไม่ได้มาเกิดจากการทำงานให้นายจ้าง ส่วนพระราชบัญญัติเงินทดแทนนะคะสิ่งที่ผู้ประกันตนหรือลูกจ้างจะได้รับนะคะเรียกว่าเงินทดแทนลูกจ้างจะได้รับเมื่อประสบอันตรายแก่ร่างกายจิตใจเจ็บป่วยสูญหายหรือถึงแก่ความตายอันเนื่องมาจากผลการทำงานให้นายจ้างนะคะหรือปกป้องรักษาผลประโยชน์ให้แก่นายจ้างหรือปฏิบัติตามคำสั่งของนายจ้างวัตถุประสงค์และขอบเขตการใช้พระราชบัญญัติประกันสังคมนะคะพระราชบัญญัติประกันสังคมนี้ก็ไม่ให้นำเอาข้อบัญญัตินี้ไปใช้ดังต่อไปนี้ก็คือ 1. ข้าราชการลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราวรายวันแล้วก็ลูกจ้างชั่วคราวรายชั่วโมงของราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคแล้วก็ส่วนท้องถิ่นนะคะยกเว้นนะคะลูกจ้างชั่วคราวรายเดือนก็ให้อยู่ในบังคับฉบับกฎหมายประกันสังคมนี้ด้วยก็สรุปง่ายๆก็คือพระราชบัญญัติฉบับนี้ก็ไม่ใช้กับลูกจ้างทุกชนิดนะคะของส่วนราชการดังกล่าวก็ยกเว้นให้ใช้กับลูกจ้างชั่วคราวรายเดือน 2นะคะลูกจ้างของรัฐนะคะรัฐบาลต่างประเทศหรือองค์กรระหว่างประเทศ 3นะคะลูกจ้างของนายจ้างนะคะที่มีสำนักงานในประเทศและไปประจำงานทำงานในต่างประเทศ 4นะคะครูหรือครูใหญ่ของโรงเรียนเอกชนตามกฎหมายว่าด้วยโรงเรียนเอกชนนะคะก็ไม่ให้ถือว่าครูหรือครูใหญ่เป็นลูกจ้างของโรงเรียนเอกชน 5นะคะนักเรียนพยาบาลนิสิตนักศึกษาหรือแพทย์ฝึกหัดซึ่งเป็นลูกจ้างของโรงเรียนมหาวิทยาลัยหรือโรงพยาบาล 6นะคะกิจการหรือลูกจ้างอื่นๆตามที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกานี้แล้วก็ได้แก่ลูกจ้างสภากาชาดลูกจ้างของรัฐวิสาหกิจลูกจ้างของกิจการเพาะปลูกประมงป่าไม้การเลี้ยงสัตว์ซึ่งก็ไม่ได้จ้างลูกจ้างตลอดปีนะคะลูกจ้างที่นายจ้างได้จ้างไว้เพื่อทำงานเป็นครั้งคราวเป็นงานจ้างตามฤดูกาลลูกจ้างของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ลูกจ้างของสถาบันนิติสภาแล้วก็7ลูกจ้างของนายจ้างที่เป็นบุคคลธรรมดาและก็งานที่ลูกจ้างทำก็ไม่เกี่ยวกับธุรกิจของนายจ้างลูกจ้างในกิจการร้านค้าหาบเร่แผงลอยแล้วก็ลูกจ้างซึ่งทำงานเกี่ยวกับงานบ้านก็อาจมีได้ เป็นงานที่เกี่ยวกับการประกอบธุรกิจ สำนักงานประกันสังคมนะคะตามพระราชบัญญัติประกันสังคมพ.ศ. 2533 ก็กำหนดให้มีสำนักงานประกันสังคมขึ้นนะคะในกระทรวงแรงงานแล้วก็ให้มีหน้าที่ดังนี้นะคะ 1. ปฏิบัติงานธุรการของคณะกรรมการคณะกรรมการอื่นแล้วก็คณะอนุกรรมการตามพระราชบัญญัตินี้ 2นะคะเก็บรวบรวมวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับงานประกันสังคมแล้วก็ 3 จัดทำทะเบียนนายทะเบียนแล้วก็ผู้ประกันตนซึ่งต้องส่งเงินสมทบเข้ากองทุน4นะคะปฏิบัติการตามที่พระราชบัญญัตินี้หรือกฎหมายอื่นนะคะบัญญัติให้เป็นหน้าที่ของสำนักงานประกันสังคมแล้วก็5นะคะกระทำกิจการอย่างอื่นนะคะตามที่รัฐมนตรีคณะกรรมการแล้วก็คณะกรรมการอื่นหรือคณะอนุกรรมการมอบหมาย สำนักงานประกันสังคมนะคะก็จะมีเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมเป็นผู้บังคับข้าราชการในสำนักงานควบคุมดูแลรับผิดชอบภารกิจดำเนินการจัดตั้งกองทุนเพื่อเป็นหลักประกันความมั่นคงนะคะในการดำรงชีวิตให้แก่ลูกจ้างหรือผู้ประกันตนตามพระราชบัญญัติประกันสังคมกองทุนดังกล่าวก็เรียกว่ากองทุนประกันสังคม สำนักงานประกันสังคมและกองทุนประกันสังคมนะคะก็จะตั้งอยู่ในสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานเพื่อเป็นทุนไว้ใช้จ่ายสำหรับผู้ประกันตนที่ได้รับประโยชน์ทดแทนตามพระราชบัญญัตินี้และก็เป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารงานของสำนักงานประกันสังคมเงินกองทุนประกันสังคมก็จะได้มาจาก3ฝ่ายนะคะประกอบด้วยภาครัฐฝ่ายนายจ้างแล้วก็ฝ่ายลูกจ้างซึ่งก็ในที่นี้ก็จะเรียกว่าผู้ประกันตนซึ่งเป็นผู้สมัครใจเข้าเป็นผู้ประกันตนนอกจากนี้นะคะก็จะได้มาจากเงินเพิ่มนะคะก็คือการที่นายจ้างต้องจ่ายเงินเพิ่มให้เพราะว่าเหตุส่งเงินสมทบไม่ตรงเวลานะคะแล้วก็จะต้องเสียเงินเพิ่มขึ้นอีกนอกจากนี้ยังมีผลประโยชน์อื่นนะคะที่หาได้ตามระเบียบของคณะกรรมการประกันสังคมซึ่งกำหนดไว้ก็เงินที่ได้จากการบริจาครวมทั้งเงินเปรียบเทียบปรับเข้ากองทุนนะคะการรับเงินแล้วก็การจ่ายเงินแล้วก็การเก็บรักษาเงินกองทุนก็ให้เป็นไปตามระเบียบที่คณะกรรมการประกันสังคมกำหนดโดยความเห็นชอบของกระทรวงการคลังผู้ประกันตนนะคะก็คือลูกจ้างที่มีอายุไม่ต่ำกว่า15ปีที่จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมเพื่อก่อให้เกิดสิทธิ์นะคะได้รับประโยชน์ทดแทนตามพระราชบัญญัตินี้ผู้ประกันตนประเภทนี้ก็เป็นผู้ประกันตนที่อยู่ในระบบซึ่งกฎหมายก็บังคับว่าผู้ประกันตนนะคะจะมีอายุนะคะไม่เกิน60ปีนะคะถ้าอายุเกิน60ปีก็กฎหมายก็ไม่บังคับนะคะว่าจะเป็นผู้ประกันตนหรือไม่ก็ได้ ผู้ประกันตนนะคะประเภทนี้ก็อยู่ในบังคับของกฎหมายมาตรา 33 และก็ยังมีผู้ประกันตนอีก2ประเภทหากเจ้าตัวนะคะประสงค์จะเป็นผู้ประกันตนก็ได้แก่ผู้ประกันตนในมาตรา 39 แล้วก็มาตรา 40 ประกันตนมาตรา 33 เป็นประเภทที่อยู่ในระบบที่ลูกจ้างต้องเป็นผู้ประกันตนเสมอซึ่งรับผิดชอบจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนก็จะประกอบด้วย3ฝ่ายก็คือฝ่ายรัฐนายจ้างแล้วก็ฝ่ายลูกจ้างซึ่งในที่นี้ก็จะเรียกว่าผู้ประกันตนในส่วนของนายจ้างนะคะเราจะไม่เรียกว่าเป็นผู้ประกันตนเพราะว่านายจ้างซึ่งจ่ายเงินเข้าไปก็ก่อให้เกิดสิทธิ์นะคะที่จะได้รับทดแทนสำหรับนายจ้างเนื่องจากเป็นหน้าที่ที่นายจ้างจะต้องจ่ายเงินสมทบเข้ากับลูกจ้างด้วยนะคะดังนั้นผู้ประกันตนก็จึงจะเรียกเฉพาะในส่วนของลูกจ้างซึ่งจ่ายเงินเข้ากองทุนประกันสังคมตามกฎหมายฉบับนี้เท่านั้นการสิ้นสุดหรือสิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 นี้นะคะก็มี2กรณีก็คือสิ้นสภาพโดยการตายกับการที่สิ้นสภาพโดยการลาออกหรือนายจ้างให้ออกนะคะก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดสภาพการเป็นผู้ประกันตนแต่สิทธิประโยชน์นะคะในการทดแทนก็ยังได้ต่อไปอีก6เดือนนะคะนับตั้งแต่วันที่สิ้นสภาพการเป็นลูกจ้างหากได้ส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมตามเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนด ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 นี่ก็คือผู้ประกันตนในระบบเสมือนว่ากฎหมายบังคับให้ผู้เป็นลูกจ้างนะคะ ตามกฎหมายประกันสังคมที่มีอายุระหว่าง 15-60 ปีบริบูรณ์ก็จะต้องเป็นผู้ประกันตนทุกคน ผู้ประกันตนมาตรา 39 นะคะ ก็คือผู้ประกันตนประเภทนี้ก็เคยเป็นลูกจ้าง และเป็นผู้ประกันตนมาก่อนแล้ว ต่อมาได้สิ้นสภาพการเป็นลูกจ้างด้วยเหตุลาออกจากการเป็นลูกจ้างนะคะ แต่ยกเว้นเหตุการตายนะคะ เมื่อพ้นจากการเป็นลูกจ้าง แล้วก็พ้นสภาพการเป็นลูกจ้าง แล้วก็ส่งเงินสมทบเข้ากองทุนไม่น้อยกว่า 12 เดือน ก็จะกลายเป็นผู้ประกันตนในมาตรา 39 ได้ ถ้าจำกันง่ายๆ ก็คือผู้ประกันตนมาตรา 39 ก็คือเคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ส่งเงินสมทบทุนเข้ากองทุนประกันสังคมมาไม่น้อยกว่า 12 เดือน แล้วก็สมัครใจมาสมัครเป็นผู้ประกันตนในมาตรา 39 ค่ะ เมื่อพ้นสภาพการเป็นลูกจ้างก็ไม่ได้ส่งเงินสมทบแต่ประสงค์จะเป็นผู้ประกันตนต่อนะคะ ก็ให้แสดงความประสงค์ต่อสำนักงานประกันสังคม ว่าประสงค์จะเป็นผู้ประกันตนต่อไปอีกค่ะนี้ก็ต้องยื่นแสดงความจำนงต่อสำนักงานประกันสังคมใน 6 เดือนนะคะ นับตั้งแต่วันสิ้นสุดสภาพการเป็นผู้ประกันตนในมาตรา 33 แล้วก็ต้องส่งเงินสมทบเข้ากองทุนเป็นรายเดือน ผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ ผู้ประกันตนประเภทนี้ก็คือบุคคลที่ไม่ใช่ลูกจ้างตามที่กล่าวมาแล้วนะคะ แต่เป็นบุคคลทั่วๆไป มีอายุนะคะไม่ต่ำกว่า 15 ปีบริบูรณ์ และก็ไม่เกิน 60 ปีบริบูรณ์ แล้วก็มีความประสงค์จะเป็นผู้ประกันตน ก็สามารถสมัครเขาเป็นผู้ประกันตนได้ โดยให้แจ้งหรือแสดงความจำนงต่อสำนักงานประกันสังคม ก็จ่ายเงินสมทบแตกต่างกันไปจากผู้ประกันตนที่เป็นลูกจ้าง ผู้ประกันตนที่ไม่ใช่ลูกจ้างนี้ก็เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าผู้ประกันตนนอกระบบ กฎหมายประกันสังคมนะคะ มาตรา 33 39 แล้วก็ 40 นะคะ ต่างกันก็คือมาตรา 33 เป็นผู้ประกันตนในระบบ มาตรา 39 ก็คือเป็นผู้ประกันตนในมาตรา 33 เดิมนะคะ ที่จ่ายเงินสมทบทุนเข้ากองทุนประกันสังคมไม่น้อยกว่า 12 เดือน แล้วก็สิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนในมาตรา 33 ภายใน 6 เดือนก็หมายไปยื่นแบบแสดงความจำนงขอเป็นผู้ประกันตนในมาตรา 39 แล้วก็จ่ายเงินเข้ากองทุนประกันสังคม ส่วนมาตรา 40 นะคะ ก็จะเป็นผู้ประกันตนที่ไม่เคยนะคะเป็นผู้ประกันตนในระบบเลย ก็อันนี้ก็จะเรียกว่าผู้ประกันตนนอกระบบก็คือมีอายุตั้งแต่ 15 ปีถึง 60 ปีบริบูรณ์ ก็จบไปแล้วนะคะในเรื่องของ หลักกฎหมายประกันสังคมนะคะ ก็ถ้าฟังไม่ทันหรือยังไงก็ฟังซ้ำอีกสักรอบ2รอบนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำแบบทดสอบหลังเรียนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ